อ่ะ ต่อเลยนะครับจากคลิปที่แล้วที่เราเรียนรู้เรื่อง อ่า minor loss major loss เราก็ย้อนไปจนถึงหาท่อท่อผมก็เขียนขนาดไว้ให้แล้วนะครับมาจากการดู friction chart นั่นแหละ ก็เขียนขนาดท่อไว้นะครับส่วน วันนี้ คลิปนี้เราจะมา ดูว่าเราจะ คำนวณ head ยังไงนะครับ ผมจะให้มาดูหน้าจอนี้ก่อนแล้วค่อยไปที่ตารางสำเร็จรูปเรานะครับ วิธีการ วัตถุประสงค์เราคือเราต้องการไอ้ head pump นี้นะ เนี่ยไอ้ head pump ตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ย มันต้องเป็น head เท่าไหร่อ่า head เท่าไหร่ กี่เมตร กี่ P กี่ พี เอส ไอ อะไรกี่ฟุตเนี่ย เนี้ยอันดับแรกเลยนะครับ ในโจทย์ของผมเนี่ยผมให้อันนี้มา นี่คือนี่คือความยาวเนาะนี่คือความยาวของแต่ละท่อนนะ ท่อนนี้ ท่อนนี้อ่า นี่ ท่อนนี้ นะครับ ตรงนี้ดีกว่า ท่อนนี้ยาวสามร้อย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 นี่ยาวสามร้อย ท่อนนี้ ท่อนนี้ นี่ยาวหนึ่งร้อยเนี่ยก็คือท่อนเดียวกันตรงนี้นะครับอันนี้ยาวสองร้อยนะ เอออันนี้ยาวสองร้อยอันนี้ยาวหนึ่งร้อยนะนี่คืออันนี้เป็นตัวตัวโจทย์นะ ไว้ใช้สำหรับในการ ในการคำนวณของพวกพวกคุณแล้วกันเนี่ยตัวเลขคนนี้กลุ่มนี้ นะครับคือยาวเนี่ยนะฮะ กำหนดไว้ให้แล้วก็ มีกำหนดให้อีกตัวหนึ่งก็คือ pressure drop through coil ใช่ไหมครับเนี่ยกลุ่มนี้เรียก pressure drop through coil ก็คือ แอร์ เราจะถูกกำหนด flow มาให้ ซึ่งมันจะสัมพันธ์กับ pressure drop ซึ่งร้านค้านะก็จะต้องกำหนด pressure drop มาให้ ผมก็ใส่เป็น pressure drop นี้มาให้เรานะครับเนี่ย เช่นเดียวกันกับ ตัว plate head นี้มันก็จะมีค่า pressure drop มาเหมือนกัน ผมก็ระบุไว้ให้นะครับนี่ pressure drop หน่วยเป็นฟุต เหมือนกันนะครับ ที่ผมไม่ได้กำหนดไม่ให้ก็คือ พี ไอ ซี วี นะครับอ่าเพราะว่าผมบอกว่ามันต้องไปดูกับร้านค้าอันนี้ผมกำหนดมาให้แล้วกัน ผมเป็นสมมติฐานให้ผมให้ไปที่ สิบ ฟุต สิบ ฟุตนะครับ สิบ ฟุต อันนี้โดยสมมุตินะครับว่าเราไปเลือกขนาดตาม flow แล้วมันได้ค่ามาตอนนี้อ่ะ ทีนี้ แล้วเราจำนวน head ยังไงล่ะ head ก็คือ friction loss ก็คือ head ก็คือ major loss บวก friction loss เอ้ย major loss บวก minor loss แล้วบวกยังไงล่ะบวกทั้งหมดนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ head ของปั๊มตัวนี้ มาจาก แรงเสียดทานที่สูงสุดใน part แต่ละ part ในสูงสุดของ part ท่อจากทั้งหมดเนี่ยมันส่งน้ำไปตรงไหนแล้วเกิด friction loss สูงสุด นั่นคือการเอามาคำนวณ head นะครับออย่างเช่นตัวนี้นะครับเช่นตัวนี้ ผมเขียนสีไปเยอะไปหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวลบสีออกก่อนอ่าเราจะคิด part ไหนล่ะที่เราจะเอามาคำนวณ friction loss เราในระบบนะครับ part แรกก็ต้อง part นี้อยู่แล้วถูกป่ะนี่ part นี้อยู่แล้วนะครับ part นี้ก็ต้องอยู่แล้วเออไป part นี้ไหมต่อไหม part นี้ต่อไหมครับจบไหมครับนี่คิดว่ายาวสุดไหมคิดว่าไม่น่าใช่นะแล้ว part นี้ล่ะอันนี้ไหมครับก็คิดว่าไม่น่าใช่นะนะ part นี้ไหม part นี้ไหม part นี้ไหมอ่าถ้าจากแบบตัวนี้มันก็คือ part นี้แหละครับที่เราจะไปคำนวณ head ของระบบเรานะครับแล้วคำนวณยังไงล่ะก็ก็คำนวณ major loss แต่ละส่วนนะที่น้ำมันวิ่งผ่านนะแล้วก็ major กับ minor เออก็เอามารวมๆกันก็คือ head นั่นแหละครับไม่ได้ยากอะไรเลยเออแต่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 ดูดีๆนะตรงนี้น้ำกี่ จี พี เอ็ม ผ่านตรงนี้น้ำห้าร้อย จี พี เอ็ม ใช่ไหมครับเพราะทั้งหมดแต่ตรงนี้ล่ะตรงนี้เพียงสามร้อยนะครับตรงนี้เพียงหนึ่งร้อยนะครับตรงนี้ก็หนึ่งร้อยนะครับตรงนี้สามร้อยนะครับตรงนี้ห้าร้อยนะเห็นไหมครับแปลว่าถึงขนาดท่อเดียวกันแต่ว่า flow น้ำมันวิ่งคนละส่วนกันและจริงๆแล้วเราต้องแยกส่วนในการคำนวณเช่นหกนิ้วตัวนี้อ่าถ้าผมเป็นผมผมก็จะคำนวณนี้ผมก็จะคำนวณ part หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนี่นี่ก็คือแปด part นะครับถ้าเป็นผมนะแล้วแต่พวกคุณผมว่าเข้าใจเยอะแล้วแหละแต่อาจจะมีคนถามอีกพี่แล้วคำนวณฟิกยังไงคำนวณ minor loss minor loss ผมให้คำนวณอย่างนี้ครับก็ใช้ตัวนี้นะครับอุปกรณ์ที่มีแล้วก็นี่ครับพวกนี้เป็นสามทางเนี่ยนับจำนวนสามทางของที่ที่ให้ตามนี้เลยครับไดแกรมเลยวัตถุประสงค์ผมแค่ให้ต้องการเรียนรู้นะครับเรียนรู้การการใช้เฉยๆนะเรียนรู้การการใช้นี่กลุ่มนี้นะครับ นี่ก็เป็น สาม ทางอะไร ตรงนี้เป็น สาม ทาง สามทาง branch ไม่ได้วิ่งตรง อันนี้ สาม ทาง อ่าสอนง่ายๆเลยอันนี้ สาม ทาง branch อันนี้ สาม ทางอะไรนี่ สาม ทาง run นะมันวิ่งตรงเนี้ยน้ำวิ่งตรงนี่วิ่งตรง อันนี้ไม่ใช่น้ำน้ำวิ่งย้อนก็จะเป็น สาม ทาง branch อย่างนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ดูให้เป็นเนาะ ดูให้เป็นอ่ะ butterfly valve ไม่แน่ใจว่ามีไหมในในในตารางอ่า แอล อี ทับ D ถ้าไม่มีให้ใช้ตัวนี้ไปก่อน น่าจะมีแหละเอาลองไปดูก่อนในตารางเราผมผมผมไม่นั่นแหละกันนะครับ นี่คือวิธีการนะครับ เลือก part ที่ใหญ่ไกลที่สุดมาคำนวณนะครับ ก็คือ part นี้ นี่อย่างนี้นะครับอ่าทีนี้กลับไปดูที่ตารางที่เราจะใช้นะครับ กลับไปดูตารางนะตารางเรา นี่เลยตารางที่เราใช้คำนวณกันทุกวันนี้ ไม่ใช่เราดิผมเนี่ยระบบเราเป็นระบบปิดใช่ไหม กลุ่มนี้ไม่ได้ใช้นะ อันนี้ใช้สำหรับระบบเปิดนะ อันนี้กับ Open Pipe เนาะเออพวกน้ำดี พวกอะไรเนี่ย พวก Cooling Tower อาจจะใช้ตัวนี้ ส่วนตัวนี้คือค่าที่มันคำนวณได้นะ นี่ ส่วนนี้ค่าเผื่อนะ นี่ค่าเผื่อ ตัวนี้ค่าเผื่อนะครับ อ่า ตัวตัวนี้แหละเป็น drop down list นะครับ เราก็เลือกมันจะขึ้นค่าตรงนี้เองนะครับ เลือกตรงนี้กดเลือกชนิดท่อเรา ทีนี้เป็น drop down list นะนะผมผมน่าจะมีสอนไปตรงนั้นแหละ มีเกินไปนะ อ่ะนี้มันดูยังไงล่ะ เมื่อกี้ผมพูดถึงว่าท่อเราแปดส่วนใช่ไหม ไม่ไม่ยากเลยแปดส่วนอะแปดส่วนก็เป็นอย่างนี้ไง แต่ละส่วนนี่ไง มีแปดช่องก็ใส่ไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็ว่าไป แล้วก็มันจะมีพวกคอยนะครับ คอย ก็คือคอยน้ำเย็นนะนะ ซี ซี พี ไอ ซี วี แล้วก็ Plate Heat พี เอช เอ็กซ์ ตรงนี้มันก็จะต้องใส่ค่า constant นะ เพราะว่ามันไม่ไม่มีการคำนวณ อ่า ช่องแรกที่เราจะดูก็คือ นี่ขนาดท่อ เห็นไหม นี่ขนาดท่อ นี่ flow ก็มีอยู่แล้วแต่ละ part ของท่อ ความยาวของท่อ ถูกไหมครับ มันนี่คือค่าคำนวณ velocity นี่ค่าคำนวณมา ส่วนนี้เป็น inner นะ เป็น ไอ ดี นะครับ ดูดีๆนะ ต้องไปดูวัสดุดีๆนะ เออ นะครับนะ ส่วนนี้มันก็จะคำนวณออกมาเป็นตรงนี้เลย ตรงนี้เป็นกดดูในสมการมันจะเป็นสมการอะไร Hazen ใช่ไหม Hazen Williams ใช่ไหมครับที่ผมสอนไปก็เป็นตัวสมการตัวนี้ Hazen Hazen นะครับตัวนี้มาดูที่มันยุ่งยากก็คือตัวนี้กลุ่มนี้ครับ valve และ fitting ตัวนี้ครับ minor loss เนาะเราใช้เป็น แอล อี ทับ D method นะครับนี่คือนี่คือตัวเลขที่ที่คุ้นยัง นี่แหละ แอล ดี method มันจะอยู่ในนี้เราไม่ได้มีอะไรเลยเรามีที่เรามีที่แต่ละ part เรามีที่มาใส่เนี่ยใส่ตรงนี้ใส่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 มันก็คำนวณมาเป็น loss ให้เราแล้วก็ส่วนตัวนี้ก็เป็นช่องของผลรวมของตัวนี้กับตัวนี้มารวมกัน ดูแต่ละส่วนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมันก็ซ้ำให้เราเอง ส่วนตัวนี้ไม่มีนะครับเพราะเราก็เอามาใส่ตรงนี้เลยอย่างเช่นคอยเนี่ยคุณก็เขียนได้เลยตรงนี้ คุณเขียนค่าได้เลยตรงนี้นะครับอะไรก็ว่าไปสิบก็ว่าไปอันนี้สิบใช่ไหมฮะแล้วก็พอผลรวมตรงนี้ total ตรงนี้มันก็จะวิ่งกลับไปอยู่ในตารางข้างบนนะครับเนี่ยวิธีการเราก็จะได้ค่า head ของระบบและจากคลิปนี้นะครับอ่ะทิ้งท้ายว่าวิธีการหา minor loss นะจริงๆแล้วมีอีกวิธีหนึ่งนะครับผมไม่ได้สอนแต่ว่าผมสอนแค่ L L E L E ทับ D method นะฮะจริงๆวิธีการอีกวิธีการหนึ่งที่ว่าก็คือต้องหาพารามิเตอร์ค่อนข้างเยอะหน่อยก็แปลงแปลงจากวาล์วเป็นความยาวเป็นความยาวท่อเหมือนกันนั่นแหละเดี๋ยวค่อยว่ากันในคราวต่อไปเดี๋ยวจะไม่เดี๋ยวจะไม่มีเดี๋ยวเผื่อจะมีคนบอกว่ามีคนมีความรู้บอกว่าพี่มันมีอีกหลายวิธีไม่เป็นไรผมแค่เกริ่นผมอยากจะนำเข้ามาสู่ตรงวิธีนี้ก็พูดแค่วิธีนี้วิธีนั้นผมไม่ได้พูดส่วนใครอยากหาความรู้ก็หาไปในหนังสือที่ผมแชร์ไปก็มีวิธีการนั้นนะครับส่วนส่วนที่ผมสอนวิธีนี้เพราะว่าเรามีตารางอยู่แล้วเราใช้มันและเราเข้าใจมันเราปูพื้นฐานซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็จะทำให้เราสามารถคำนวณ head ปั๊มได้นะครับดังนั้นก็ถือว่าจบเรื่อง head ปั๊มไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ